สำหรับริ้วขบวนนะครับของคณะวัดป่าวังพระเจ้าผู้ถือป้ายชุมชนครับนายวัชรพันธ์อินทรเพชร ผู้ถือป้ายขบวนฟ้อนนะครับนายจักรพงษ์สายทานผู้ถือป้ายสนับสนุนนะครับป้ายแรกครับป้ายการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายปกรณ์ธรรมเพ็งเปรม
ค่ะซึ่งก็เป็นรายนามผู้สนับสนุนนะคะ
บุญไฟสุวรรณภูมิครับ
พระราชพัฒนโสพลวัดทุ่งเศรษฐีค่ะ
แดดร้อนครับมัน
ปุ๋ยตาม้าบินครับโดยคุณสุรศักดิ์สุวรรณภาสีครับ
ดีฝนมาตก
ค่ะสนับสนุนโดยเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิค่ะ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดครับ
วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดมหาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับท่านสสกิติและคุณภัทรวดีสมทรัพย์ครับ
และสำหรับคณะวัดป่าวังพระเจ้านะคะทีมนางรำนะคะได้รับการสนับสนุนจาก ทีมนางรำเรือนนางงามเบลน้อยทีมสิบวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดผู้ฝึกสอนและออกแบบผ้ารำค่ะคุณพรชัยนามทองแนวคิดการแสดงค่ะการแสดงชุดที่หนึ่งจะเป็นการแสดงเทิดพระเกียรติพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบชุดที่สองจะเป็นการโชว์เปิดกลองเตะ
เป็นเมืองมาแต่ขังก่อนเก่า
เป็นเมืองมาแต่ครั้งก่อนเก่า
ป่าวัดเราว่าสาไม่ขอม
ป่าวัดเราว่าสามัยค
ได้
ม
ล้อล้อมสีพุ่มปุ่มเขา
ได้ล้อล้อมสีภูมิปุ่มเขา
ผู้วังพระเจ้าองค์เขาศักดิ์สิทธิ์
พระเจ้าองค์เขาศักดิ์สิ
อุ้มชีวิตให้สุขสมบูรณ์
ทธิ์ อุ้มชีวิตให้สุขสมบู
เขาปาพูนให้หน้าตากา
รณ์ เขาปะพูนให้หน้าตากา
มวนผู้ขาหน้าตาเสพระธาตุองค์ใหญ
ข่อ การพระธาตุองค์ใหญ่
ลำเสียวไหลคือน้ำใจพี่น้อง
ลำเสียวไหลคือน้ำใจพี่น้อง
ในห่มห้องโฮมหักสามัคค
ในีหนห้องโฮมหักสามัคค
บังีไฟมีลายสีภูมิมวล
ไฟมีลายสีภูมิ
เก้าในปีนี้ครับ นะครับที่ตามมาก็ อาจจะเป็นพญาขอมที่เป็นพ่อของนางไอ่คำหรือเปล่าหรือจะเป็นแม่กระรอกดอนหรือไม่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นความเชื่อมโยงนะครับของ ความเชื่อของตำนานผาแดงนางไอ่ที่เฮ็ดให้หนองหานหล่น นะครับที่เป็นหนองหานหลวงในปัจจุบันนี้ที่อยู่จังหวัดสกลนคร ทางอำเภอกุมภวาปีนะฮะ นี่นะครับ ลายสีภูมิท่านดูได้จากตัวของบั้งไฟเอนะครับที่อยู่ข้างบนรถ นะฮะในการแห่บั้งไฟ นี่แหละครับที่บอกว่าเป็นลายปิ้งกบนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่ามีกบเข้ามาเนี่ยมันสื่อสารสืบเนื่องไปถึงเรื่องของความเชื่อของพญาคางคกหรือพญาคันคาก และเรื่องเหล่านี้มีตำนานย้อนกลับไป สามพัน ปีที่แล้วก็ว่าได้อันนี้ข้อมูลมาจากอาจารย์สุจิตวงศ์เทพวรวิทย์ของมติชนนะครับท่านได้กล่าวไว้ว่าไม่ว่าจะรูปกบก็ดีรูปคันคากรูปเขียดก็ดีแสดงถึงความ อุดมสมบูรณ์นะครับน้ำท่ามาไม่ขาดมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้อีสานเราพยายามบ่งบอกของภูมิภาคอื่นๆหรือของคนภายนอกที่นอกเหนือจากความเชื่อเหล่านี้ว่าเราบูชาสิ่งเหล่านี้เพราะมันเป็นอัตลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ในท้องถิ่นของเราครับ และริ้วขบวนนะครับที่กำลังเคลื่อนมาเข้าสู่